จริงแต่ละคนแต่ละคน เพราะฉะนั้นลำบากเด็กสมัยนี้มันทันสมัยจนเกินพ้นไปเลยจริง ทันสมัยจนเกินพ้นนี่ จะแปลกๆ ไม่ใช่ตาแต่ลูกเรา ลูกเพื่อนเขาก็เหมือน ให้ดีใจมาแปลกๆ ไปวังนี้ กูมาถึงจอดรถในวัดอีเช้าวันมาถึงถาม
นี่นายหนังใช่ไหม
ถามพรือก็
นี่นายหนังใช่ไหม
ว่าหนังเดียวไม่ใช่หนังจิมิ ฮัน โยกาเดะแหลงจิมิ ซอยมันไม่เข้ากันนะ ฮัน ตั้งแต่เพลงนั้นมาว่าหรอยเด็กแหลงติดกันเป็นยัน จิมิ มันความหมายคืออะไร ความหมายหมายถึงว่าใช่ไหมนี่ โอ้ เห็นแหลงจิมิว่าบ้าล่ะ อ๋อ มึงได้ยินแล้วที่มันร้องเพลงอะไร อะไร
ที่เธอเดินเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่ไหม ใช่ไหม มาถามว่าหนักกิโล จะขอเบอร์โทรใช่ไหม ใช่ไหม ที่เธอเห็นว่าฉันงาม ฉันไปห้องน้ำ
ไปไหน
ไปขี้
ไอ้หรอยเพลง จิมิ ร้องงานเพลง อันนั้นจริง
ลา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  ทำเป็นมาแวะมาเวียน ทำเป็นมานั่งมองตา ข้องใจอะไรกะ ไก่เล็กหรือไก่ใหญ่ ไม่เชื่อก็ชักออกมา จะวัดว่ายาวแค่ไหน ให้ชักไวๆ ได้แจ้งไขพิจารณา
แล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  ไอ้หรอย ร้องพันนั้นจริง ร้องพันนั้นจริงอะ เพลงจิมิเป็นนะ จิมิ จิมิเป็นเต็มโยเป็นแปลกๆ ทั้งนั้น ให้ร้องบ้าๆ นี่ นั่น
ป้าหมูแม่ครัวไม่ว่างเลยแกงปลาก้าง ชิมิ ชิมิ รู้แล้วนายหนังไม่เห็นเลือกก้างไม่เป็น ชิมิ ชิมิ ลำบากตัวจริงสมยงกินแต่กลิดคง ชิมิ ชิมิ
ซอยแลไม่เห็น อ๋อ เพลงเต็มอยู่ร้องงานเป็น ร้องพันนั้นเป็น ทำไมนี่ หลายๆ สิ่งหลายอย่าง ไม่ใช่ตาแต่คำร้องคำแหลงก็ติดหมดแล้วเด็กแกอยู่ อันนี้ หันลูกกู กูตีศูนย์แล้ว ซอยเครียดแหลงไม่จ๋า อัน ลูกหลาน ลูกหลานกูนั่งกินข้าวมาถึงถาม
นายหนุ่ยทำไรอ่ะ
ว่ากินข้าว
กินข้าวกับไรอ่ะ
ว่ากินกับแกงหมู
นั่นแหละหนุ่ยถามว่าแกงหมูกับไร
ว่าแม่มึงแกงหมูกับไร กูตีศูนย์ ซอยกินเข้าไปพรือหมูกับไร ข้าวไทย จะเด็ดแล้วกันไรอย่าได้หมู แปลก เด็กเตรียมโยปฏิบัติตัวคล้ายคลึงกันหมด จริง ตามกลางค่ำกลางคืนไม่ใช่นอนเล่นมาแต่โทรศัพท์กูไปยบกวางบอย อันเอ
ฮัลโหล ฮัลโหล เจ๊แองอยู่ไหนอะ เจ๊แองไม่มา เขาอยู่ในวัดนู่นนี่ หา อะไรนะ อ๋อเหรอ
ไอ้หรอยเงาเหล่ามันไม่หรอ อ๋อ
เจ๊แองไม่มาอ๋อ เขามาอยู่นั่งจะลง
มาอะไรเลยก็
นั่งจะลง
นั่งจะลง
หา ไม่รู้เพิ่นได้ไปเปล่าอ่ะ พอดีพรุ่งนี้เพิ่นติดสอบไง
เข้าไปติดอยู่ในสอบ ไม่ใช่ลูกแมว อ๋อ โอ้แรงกว่านั้นเป็นแรงกว่านั้นเป็น เนื้อโอ้นี่เด็กจะไม่เด็กจะไม่เพราะฉะนั้นผมอยากจะเตือนน้องๆไม่จะไหวหวาตั้งต้นได้เคยพี่น้องแต่ว่า ปันปลื้อจิตสำนึกเราเป็นคนตายบรรพบุรุษเราได้ รักษาแผ่นดินให้เราได้อยู่นี่แรงตายจัดๆตนองแรงตายแรงไทยภาษาจัดๆย้ายเปลี่ยนเราคนไทยถ้าว่าเราไม่แรงไม่รู้เคยมาแรงบูรังไม่รู้แรงใจ ฮันเลยเพราะฉะนั้นถือว่าต้องแน่นอนคนไทยเรานี่จารีตประเพณีสำคัญสำคัญเนอะเตรียมโยตั้งแต่เพลงตั้งแต่ไรเพลงไปเห็นไม้กล้องอีเจ้าวันไหนไร
เห็นหมีหนูไหมหมีหนูหายหมีหนูหายไม่รู้ใครเอาหมีนอนกำหมีหมีหนูหายไรไร
อันเนอะ ร้องปนั้นร้องปนั้นเพลงแกอยู่ ร้องปนั้น จริง จึงกินแรกกูวันนี้เดินไปข้างวัดไม่รู้ใครขี้ตังมาไปเยี่ยม อันร้องได้เพลงมึงว่าเพื่อกูว่าเอ๊ะนี่มันขี้อะไร พอเหยียบแล้วเราก็ไม่เข้าใจ แต่เอามาดมมันคล้ายๆขี้ไก่มันใช่ใช่ไหมขี้ไก่หรือขี้หมา
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ไอ้ร้อย ไอ้ร้อยอยู่คืออ๋อไม่เพลงจำโยต้องดังหัน ก็อยากเพลงเร็กเก้ ตึงนั่งก็เหมือนแต่เล่นให้ดังต้องเล่นให้ปะเนี่ย เล่นแบบเร็กเก้เวลาว่าบทต้องดังกันในลงเลยดิ
จะโทษตกมายกคอนด้วยนะพญายักษ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ร้อยอยากอีกก้อยอ๋ออยากอีกก้อย มึงดังได้ไหมดิกลองเลยที่
มา
เอ๊ะลองเลยลองเลย ไอ้ร้อย คอยนะคอยคอยคอย ชอบไหมเพลงนี้ไม่ปลอบตั้งปลอบปลอบเปลืองปลอบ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 เพลงปลอบแบบอะไรปลอบรีบปลอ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 บรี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 คอยร้องไม่รู้ปรีปรีอะไร ชอบกันหรือปล่อยปลายก้องเคยหน่อยเพลงไอ้จีเมียนก้องไอ้นัวนักร้องจ้ามคุณชื่ออะไรก็อดยาทูบมัน ไอ้ไรอดยาทูบไอ้มดบุรี บูบุรี แม่มดบุรีจริง เพลงยำโยปนี้เปลี่ยนแรงของกระไดนี่แรงของกระดังหัน สู้โยนเนาะ ฮะ ไม่รู้ได้ไปไม่ดิ ไม่รู้ ฮะ ยังไม่ตัดปลอกวนมันตกในคืนเรานกนอนอยู่แต่บ้านทางกับไม้แหละ ซ่านก็อด ฮะ ไม่รู้มัน ไม่เกี่ยวกับเราไม่รู้เรื่องเก้าไม่ใช่เรื่องเราไม่รู้ไรรู้อ่ะไอ้ร้อยอย่าแรงกว่านี้ แรงเอา อันนี้มันเป็นไอ้เจ๊เก้จักการอ๋ออัน จักการความหมายของจักการเด็กวัยรุ่นมันกว้างมันรู้ไหมไม่เด็กก็ใหญ่รู้ว่าจักการคืออะไรแต่ว่าครูได้รู้ คำว่าจักการนี่คืออะไรจักการนี่คือโบแต่ว่านังรันน้ำจ้าเลยไม่ยกขึ้นไหน สวยก็น้ำร้อนเลย สักการะที่ไม่ขาหมดแล้วหมดแล้ว สักการเลยสักการเลย โอ้สักการนี่ก็น้ำร้อนเนอะ